โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Good Off Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Bed War เอ้ย ไม่ใช่ Sky War เสกสินนะครับ ติดคำว่า <laughs> Bed War โอเคนะ วันนี้ก็จะมาเล่นกันนะครับ กับใครก็ไม่รู้ช่างแม่งนะฮะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะครับ
เออชื่อ Nattawut ครับผม
Nattawut หำใดเฮ้ย
โอ้
หำดำนะครับ จงจำไว้ เล่นแนวเดิม อย่าหนีนะ
ตัวบุกครับ
อย่าตกตายกว่าคราวที่แล้วนะฮาเลยนะ
ตัว
เหมือนฮัก
ตัวบุกนะครับบอกโลไว้ก่อนครับ
ฮะ <laughs> ตกตายอย่างฮาอนาถมากไปฉากที่อนาถนะโอ้โห แม่งไม่อยากเชื่อพี่จะอนาถกันได้ขนาดนั้น <laughs> เฮ้ย ได้ยาฮิวมาอันหนึ่งอ่ะ ผมเกาะแล้วกัน เนี่ยไม้
ไม่ต้องต่อเว้ยพี่
เฮ้ย ได้ไฟแช็กมา เฮ้ย ทิ้งน้ำอีก
ไม่มีเกาะอะไรเลยอ่ะ
ผมก็ทิ้งให้ไปชิ้นหนึ่งอาหาร เอาทองมาสายเหลืองเอาพี่เอาน้ำไปกัน เอาไฟไปกันหนึ่งอันจะทิ้งให้หมดเลยช่างบ้าง เฮ้ยขุดเดี๋ยวผมบุกมากเลย เดี๋ยวโชว์ความโหดให้ดู ไม่ใช่ตายคนแรกนะ ไม่ใช่โหดโชว์โหดตายคนแรกนะ ไม่ใช่ เอ้ย เราจะอัดแบบ เอ้ย เดี๋ยวผมอัดแบบเป็นรอบดีกว่า เฮ้ย มันมาแล้วว่ะ มึงมาเร็วไปเปล่าไอ้เหี้ย อุ้ย มันมาสองคน มาสอง มาสอง มาสองครับ มาสองครับ จะ
เข้าบุกเข้าบุกดิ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 เข้าบุก
ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่ต้องเข้าบุกพี่
เข้าบุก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 ตาย
ผมตายแล้ว <laughs> ไปห้องอื่นห้องอื่น
เอาใหม่ครับ
<laughs> โอ้ แล้วตายอาการหนาดมาก ตายอนาถเกิน อันไหน อันไหนพี่ ไปเลย นำ นี่ เฮ้ย โอ้โห
หา
สกิน ไม่เฟี้ยว จะดูกระดูกอยู่เลย
ด่านนี้ครับด่านเดิมนะครับผม
ด่านเดิมเหรอ เฮ้ย ด่านเดิมเหรอ ไอ้ด่านนี้ที่พี่ตายอย่างอนาถใช่ไหม เออคุณณัฐวุฒินะครับ
ครับผม
มี
ก
ประวัติรายงานที่ตายอย่างอนาถ
็ลืมแนะนำตัวครับผมชื่อ Nattawut นะครับ
ช่อง channel มีไหม มีป่ะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ channel ไม่มี
เออช่างแม่งครับ เอ้ยเดี๋ยวเอาพี่นิวไปแล้วกันเนี่ย
นี่ครับ
ช่องของพี่นิว พี่นิวไม่อยู่ในท็อป
เอาของกูไปเอาของกูไปบัส
ชื่ออะไรวะ
NewZ Leronard
นิวซี
ใช่ไหมเรียว
channel ชื่อ NewZ นะครับผม
ทุยเขาได้ยินกันหมดแล้ว
นิวซีเลียวน่ะ
อัดเสียงอยู่เนี่ย โอ้โห
อ๋ออะไรวะอะไรวะ
อัดกันอยู่แม่งไม่ได้ยินก็บ้าแล้ว
คนอีกคนนึงมันไม่มาครับมันเล่นอะไรไม่รู้ครับปล่อยแม่งมันครับ
ดูหนังโป๊ครับ ดูหนังโป๊ ดูเว็บที่ส่งให้ผมนะ ไม่ดี เด็กไม่ดี ต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรลองครับ เรา 14 แล้ว โอเคใช้ได้
หากกำลังสบายเป็นสุขเมื่อเป็นทุกข์ ให้ได้กับเราเป็นไร
เล่นแม่ง ยุงกัดครับ ต้องตบหน่อยครับ ยุงกัดต้องตบ จะไม่มีของวิ่งแม่ง
ถามหน่อยเอ็งมีไม้เปล่า
ไม่มีเนี่ย คุณเนี่ย ผมมีขวาน มี <laughs> ขวานเหล็ก
เอามาดิ
ไม่ให้ ผมจะไปบุกมัน ผมเดอะแทง
ที่
เอาไปเอาไม้ไป
เอ็ง
เอาไม้ไป ผมคูณให้ เชิญครับ ผมจะไปบวกแบบสปาร์ตัน เย่ สปาร์ตันจะวิ่งไล่บวก
ดูคนให้พี่ดูคนให้พี่แป๊บนึงพี่ขอทำที่แอบก่อน
โอ้โห โอ้โห โอเค โอเค เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวไอ้นี่ถ่ายทอดสดดีกว่าจะ ถ่ายทอดสดคราวหน้าถ่ายทอดสด การเล่นตอนเช้า
มีพวกแร่ไหมลูกพวกแร่มีไหมแร่
คิดว่าผมมีเหรอ เฮ้ยมันบวกกันว่า โอ้โห ดูเดือด ดูเดือด ดูเดือดอยู่ <laughs> ไอ้ตกไปคนหนึ่ง โอ้โหโตไปเหรอ หนึ่งครับล่วงไปครับล่วงไปครับล่วงไปไหมล่วงไปไหม ล่วงครับล่วงไปแล้ว2ครับโอ้มียาฮิวเว้ย จะมันเพิ่มที่อะไรวะไม่เพิ่มอะไรเลยโอ้โหมึงทำไปได้ เก็บไป2ครับงานนี้เราสวยมากสวย บุกก่อนไม่มีของเอามาเอาของ วิธีมันก็ถือว่าเยอะอยู่ อุ้ยรองเท้าหรือเรียกไงคือสเปซ อุ้ยมีคนว่ะมีคน2คนว่ะเฮ้ยเล่นเราเหลือ2หัวใจ เล่นให้คุ้มครับงานนี้ วิ่งบวกแม่งไอ้เหี้ยอุ้ยสายเขียว สายเขียว สายเขียวบวกว่ะ สายเขียวก็ไหวครับงานนี้ ต้นตีนกับอะไรบลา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  มึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงเป็นใครโอ้โหบล็อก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 หมาไอ้เหี้ยตาย พี่เว้ยเฮ้ยพี่บาสผมตายแล้วไปเก็บได้แค่ 2เอง
บอกแล้วว่าอย่าบุก
ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยอยู่ในนี่โอ้โหเนี่ยจัดเฮ้ยเล่นมุกเดิมอีกแล้วเดี๋ยวก็วิ่งตายอนาถอ๋อข้างล่างอ๋อจะเล่นมุกเดิมใช่ไหมพี่ เดี๋ยวตายแบบอนาถนะ
เออ
ตายอนาถนี่ฮาเลยนะ
ดูคนให้พี่ด้วยอย่ามีคนมา
<laughs> ถ้าตายนี่อนาถเลยนะพี่ <laughs> โอ้ยดูคนเดียวดูคนเดียวครับอุ้ยมันมาแล้ว ล้อเล่นยังไม่มาผมพูดเล่น <laughs>
เอ้ยทำให้พี่ระแวงดิ
ระแวงตูดระแวงตูด เราได้ไง โอ้โหมันฆ่าไอ้ไว้เหี้ยของตกเพียบเลยสัตว์ ซุปเปอร์แมนเรียกพ่อ รู้เปล่าเรียกพ่อไหนพ่อมึงตาย ไปเฮ้ยเลือดมัน enchant ว่ะหมวก enchant เชนเด้เฟี้ยงยาน้ำยา enchant มาแต่ไกลครับเอาแล้วมันจะวิ่งไปหาพี่ไหมไม่ใช่สายเขียวเว้ยเอาแล้วโอ้โหธนู enchant ครับดูแพ็กแม่งแพ็กเท่มาก เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้ enchant ของอยู่ enchant ของมาลาดดิมึงมาลาดมันดิพ่อปลาไข่ใส่มัน ไอชิบหายมึงไม่มีที่อะไรทำหรอปลาไข่ใส่ <laughs> ฟันจริงมันไม่โดนเอาเลยวิ่งบวกบวกนั่นแหละนั่นแหละเอาให้ตายนั่นแหละ เอาแล้วโอ้โหเนียนจัดซ่อนเนียนซ่อนเนียน เนียนมากเนียนมากเนียนเนียนเนียน <laughs> เนียนมากเนียนเนียน <laughs> โอ้ยล่วง โอ้โหเหมือนมันมองไม่เห็นเนี่ย พี่บ้า นี่ยิงรัวยิงรัวตรงนี้ไม่เห็นนะอ้าวโอ้ยโอ้โหกันโอ้โหเฮ้ยจ่ายเอฟเฟกต์เท่มาก เก็บคอหายแล้ว เสียงหายเราอยู่ในปาร์ตี้นายถ้านายเข้าเราก็เราเข้า PB เดี๋ยวมึงเจอ PPAP ปิโกทาโร่ ลุยแม่งเล่นแม่งวิ่งเข้าไปบวกมันดูพี่เดี๋ยวดูพี่บาสดีกว่าโอ้พี่บาสอนาถมากไปมาซ่อน โอ้โห ไอ้อยู่ไหนวะพี่อยู่บอกนะคือข้างล่าง ข้างล่างใช่ไหมพี่บาสอยู่ข้างล่างใช่ไหมโอ้ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
โอ้ เนียนมากโอ้โหดูนี่คือวิธีการเอาตัวรอดแบบ แนว skywar นะครับใครอยากรอดแบบนี้ก็จงทำตามงานนี้นะครับ รอดมึงรอดแน่นอนทำตามนี้ อยู่เนี่ยคนสุดท้าย ไหนวะดูคนอื่นก่อนอ้าวเฮ้ยพี่บาสเหลือมันคนเดียวแล้ว โหเลือด18นะ ก่อนชั้น หมวกอะไรวะหมวกเหล็กนะหมวกเหล็กหรือหมวกโซ่วะหมวกเหล็ก
อืม
หมวกเหล็กไอ้นี่หมวกเหล็กไอ้ช้านเกาะเสื้อโซ่
มันมาหาพี่ยัง
ไอ้ช้านยางรองเท้าโซ่แล้วก็เกาะเอ้ยกางเกง
มันทำอะไรอยู่
เหล็ก วิ่งไปตรงกลาง จุดศูนย์กลางโอ้ยดูเราไม่ต้องสนใจใครสักหนึ่ง รำคาญมาก นี่เป็นไงโคตรเท่ดวงอาทิตย์ น่าเราจะวิ่งไปสุดเอ้ยเราจะวิ่งไปแตะขอบฟ้า ไม่มองอะไรไม่เห็น นี่สิเนี่ยเรา
มายัง
อ้าวคุณไม่ได้อยู่ในสนามเฮ้ยเดี๋ยว ไหนวะ มันอยู่ตรงกลางอยู่มันหาพี่ไม่เจอเว้ย เดี๋ยวมันจะจบตอนไหนวะ <laughs> พี่มีของยังอ่ะพี่มีของก็ไปบุกแม่งเลยมันมีตรงจุดหนึ่งอ่ะของแม่งทิ้งไว้โคตรเยอะอ่ะ
ใจเย็นดิเหี้ยของไม่มีอ่ะ
<laughs> ยอมตายยอมตาย อย่าให้คลิปมันยืดยาวผมไม่ชอบคลิปยืดยาว คลิปสั้นๆวิเดียวก็เจียวเรื่องแสงครับ ในนี้ชัวร์คุณเดาได้ นั่นไงเห็นชื่อแล้วโอ้โหเนียน ทำเหมือนกับมันไม่รู้อ่ะดูค้าของไอเทมโอ้โหแบบตั้งอย่างเนียน โอเคนะครับเทคนิคนี้ก็นำไปใช้ได้จริงเฮ้ยมันมาแล้วอ่ะพี่มันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมันต่อบล็อกมาแล้ว
เห็น เห็นชื่อแล้ว
มาแล้ว เห็นชื่อแล้วระวังมันไปแล้วมันเห็นชื่อพี่แล้วเมื่อกี้มันเห็นชื่อพี่แล้วนั่นไงนั่นไงมันมองบอกไอ้สัตว์นี่มันอยู่ไหนวะอุ้ยเกาะไอ้ช้างทั้งตัวเชดเด้ เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ พี่บาสไม่ทราบพี่ Nattawut ไม่ทราบว่าจะรอดไหมครับคิดว่าจะรอดไหม ฮะดูเกาะมัน enchant ทั้งตัว โอ้ นี่เอ็กอยากดูจัง <laughs> โอ้ยพี่บาสไม่ต่องี้เลยเหรอเฮ้ยพี่ร้อนมา พี่ก็วางบล็อกไว้ตรงเนี้ยรอให้มันมาให้กระโดดมาเหยียบใครวะ เนี่ยก็ต่อบล็อกตรงเนี้ยพอมันมาเหยียบลงมาเหยียบให้มาพี่ก็ตบแม่งให้หล่นเลยโอ้โหโดน
โอ้
โอ้โห
โอ้ไอ้เหี้ย
โอเคครับก็ถือว่าแพ้ไปอย่างอนาถนะฮะ อนาถจริง อันนี้คืออนาถมากนะครับเอาละวะ
เออ ต่อ
ยินดีอาเย็ดอาเย็ดอันดับ 3โอเคนะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับจะทำเป็นบลาบลาบลานะครับบ๊ายบายครับ
ต่อไปแข่งมินิเกม